กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง mtogame นะฮะ อยู่กับผมเกมอ่าทีมไอรอนนะฮะก็เป็นเกมกันดั้มนี่แหละนะครับผมเนาะที่เปิดมา store ไทยวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะ ก็เอามาแนะนำกันเนาะ อ่ามันก็ มาถึงก็ไม่มีอะไรเลยครับผมก็ให้เปิดกาชาก่อนมันจะแถมตั๋วมานะฮะ แถมตั๋วมาแล้วก็เปิดสิบครั้งเลยนะฮะอ้าวไม่ได้ <laughs> เปิดครั้งหนึ่งนะผม ได้ตัวอะไร อ่า ได้ตัวสี่ดาวมานะฮะ อีกหนึ่งครั้ง อ่า ได้มาอีกสี่ดาวนะฮะ ก็กดยืนยันไปนะผม อันนี้ก็ฟรีนะฮะ เปิดไปนะฮะ ได้สี่ดาวตัวธรรมดามานะฮะ อีกหนึ่งครั้ง ไม่ใช่สี่ดาวดิสามดาวนะครับผม อันนี้ฟรีไหมครับผม ไม่ฟรีแล้วนะฮะ ไหนบอกแจกกระชาฟรีวะ <laughs> ไหนบอกแจกกระชายี่สิบฟรีการันตีระดับ เอส เอส อาร์ ไม่เห็นมีเลยนะฮะ คงจะต้องเล่นก่อนแหละนะครับผม อ่า คงจะเล่นก่อนแหละ นี่แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ อัพก่อนนะครับผม อ่า อัพตัวนี้จนหมดแล้วนะฮะ ก็อุปกรณ์ ก็รวดเลย มีอันเดียวนะฮะ กลับไป แล้วดีอย่างหนึ่งเป็นภาษาไทยนะผม ไปต่อสู้เลยนะฮะ ท้ารบ จัดเรือบรรทุกออกรบ ต้องใช้เรือด้วยเหรอ อ่ะเราไม่มีเรือสักลำเลย ก็ออกรบก็ต้องเอาตัวละครลงไปก่อนนะผมนี่ นี่นี่นะฮะ หรือจะเอานี้มาอยู่แถวหลังก็ได้นะ แล้วก็ออกรบไปนะผมเนาะ นี่ฮะระบบการต่อสู้จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คูณสองอ่ากดคูณสองได้นะฮะกดคูณสองได้ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะฮะ เหมือนกึ่งกึ่ง idle เลยนะเออนี่รางวัลนะฮะ รับไปนะฮะจิ๊กซอว์ตัวละครนี้เนาะ quest รายวันรับไปนะผม เราจะรอดูว่ามันแจกตอนไหนนะฮะ ไปทานลบต่อนะผม สำหรับคนชอบแนวกันดั้มเนี่ยไม่ควรพลาดนะฮะ ตอนแรกๆมันจะให้คุณกระจอกกระจอกมาก่อนเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตัวละครดีๆก็น่าจะสุภาพอ่าตัวละครมันจะน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมเนาะ อันนี้หุ่นกากเลยนะแจกมาเนี่ย ไปออกรบต่อนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะก็เอาระบบ gameplay คร่าวๆให้ดูสำหรับคนที่ชอบแนวกันดั้มนะฮะ แต่เป็นภาษาไทย store ไทยก็เกมนี้แหละครับผมใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะ มาเมื่อวานนะน่าจะเมื่อวานนะสดๆร้อนๆ เดี๋ยวเรือรบ อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยดู สามารถกด skip ครับได้เลยไหมถ้าเราชนะ โอ้ยังกดไม่ได้ว่ะ นี่ฮะถ้าไม่ตาย ก็หุ่นนี้ถ้าไม่ตายดูดีสุดเขาแล้ว <laughs> นอกนั้นก็ไม่ได้เรื่องนะเดี๋ยวดูเรือรบ อ่าอันนี้ใช้ได้นะ นี่ได้เรือรบ เปกัสซัสมานะฮะ มีแผนที่โลกด้วยนะ นี่ครับผม มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็มารับของได้ อ่ะเริ่มทารบนะฮะบวกเรือรบ อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอ ไม่เป็นไรครับออกรบไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยปลดระบบไปเรื่อยๆ นี่ฮะยิงหกร้อย ก็อัพตัวเดียวครับนี่อัพตัวนี้ตัวเดียวเลยนะให้มันแข็งแกร่งแล้วก็แบกไปก่อนนะครับเพราะมันเป็นตัวที่ยิงหมูด้วยนะ อ่าเป็นตัวยิงหมูด้วย ไปทารบเรื่อยๆครับผม ดูซิว่ามันเปิดระบบอะไรบ้างเนาะ แต่ตัวแจกก็ค่อนข้างจะดีนะ โจมตีหมู่นะพาไปได้ไวอยู่ คือเข้าเกมมามันจะไม่มีสอนอะไรเลยนะครับผม เอ่อเข้าเกมมาเราต้องไปเก็บ เก็บตั๋วนะเก็บตั๋วไปเปิดกาชาอันดับแรกไม่งั้นเราจะไม่มีตัวละครมาลงสนามสนามรบเนาะ อ่า ไปเลเวลเก้าแล้วท้าสู้อีกนะ อ่าเริ่มมีหุ่นมาใหม่แล้วตัวนี้ อ่าเอฟเฟกต์ก็พอจะพอได้ครับแต่ตัวละครไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ ตัวละครค่อนข้างจะ เรียบง่ายมากนะผม แต่เป็นเกมเบาสมองนะฮะเอาไว้เล่นคลายเครียดนะฮะ แบบกึ่งกึ่งไอดอลกันดั้มเนาะ แต่เอฟเฟกต์ก็โอเคอยู่นะเอฟเฟกต์ ดาบเลเซอร์เลเซอร์ก็ อย่างเงี้ยกราฟิกอันนี้ก็โอเคอยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่กวาดล้างได้ดีอยู่นะผม อ่าอันนี้ เราจะเล่นไปสักระยะหนึ่งให้มันเปิดระบบสักหน่อยนะอันนี้น่าจะเจอบอสแล้วนะ นี่บอสตัวเหลืองๆ ยังมีภาษาจีนมามาผสมลงด้วยว่ะ <laughs> ยิ่งครับผม โอเค เลเวลสิบสองเก็บตรงนี้ ได้อาวุธมาด้วยนะเก็บตรงนี้ นี่ อ๋อนี่ไง เพชรยังไม่ได้นะตอนอีกสองนาทีถึงจะได้เพชร รับรางวัลไปนะผม อ่ามันให้กด อ๋อเอามาอยู่ข้างหน้าเหรอ ตัวนี้เป็นตัวแท้งเหรอเนี่ย นี่ตัวเนี้ยกวาดเร็วนะฮะพาผ่านไว ตัวแจกตัวแจก ช่วงแรกจะเก็บเรือบรรทุก ก่อนอะไรวะเนี่ย อ๋อให้เก็บ quest เรือบรรทุกก่อน อืมอือหือ ไม่มีการแต่งตัวเลยเหรอ ทำไมกันดั้มมันเรียบง่ายอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เริ่มยากแล้วอันนี้ไม่ยอมตาย อ่า โจมตีฆ่าได้แล้วมันหิวด้วยนะตะกี้นะผม นี่ก็รับอีรับหุ่นยนต์จิ๊กซอว์นี่ไปเลเวล ยังไม่ครบเงื่อนไข เฮ้ย ทำไมยังไม่ได้วะสงครามผ่านด่านสิบสอง ผ่านด่านสิบสองเหรอ อันนี้สิบสามแล้วนี่ ออกรบต่อนะครับผม อ่าเริ่มหุ่นยนต์เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะฮะ มีหุ่นยนต์ตัวใหม่ๆเลเวลเก้าอยู่ข้างบนสุดเนาะ เออสีชมพูเหลืองนะ ไม่ตาย ไอตัวนี้ฟันแล้วหิวได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เอาไว้ใช้ได้ฟันแล้วหิวด้วยนะครับผม อ่ารางวัลผ่านด่านมีอะไรฮะรับเพชร เพชร quest รายวันรับเพชรไป บรรลุ โอ้โหแจกอุปกรณ์ เรือ รับได้ยัง ยังไม่ได้อีกเหรอสงครามผ่านด่านสิบสองเฮ้ย ยังไม่ผ่านแล้วเนี่ย อืม ด่านนี้ด่านที่เท่าไหร่วะเนี่ยก็เนี่ยบทที่หนึ่งฐานดวงจันทร์สิบสี่แล้วอะ เดี๋ยวเราไปใส่อาวุธด้วยนะครับผม ก็เล่นง่ายเรียบง่ายดีนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะภาษาไทยด้วยแล้วก็ เข้าใจง่ายอยู่นะครับผม คอยดูไอ้ตัวบนสุดนะพอฟันแล้วมันจะ มีการฮิวด้วยนะ ผ่านเฉย เดี๋ยวค่อยไปใส่ของนะผม ศัตรูก็เลเวลสิบเอ็ดก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะฮะ หืออันนี้มีค้อน อันนี้ยิงแทบไม่เข้าเลย ตัวล่างกระจอกมากครับเลเวลสาม อ่ะเดี๋ยวไปอัพตัวละครต่อ ก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะเกมนี้ก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เรือบรรทุก อะไรยังรับไม่ได้ครับผมเนี่ย สงครามผ่านด่านที่สิบสอง อัพตัวนี้ด้วยดีกว่านะผม อ่าอัพจนสุด อันนี้ยังใส่อาวุธไม่ได้ ใส่ได้แล้วนี่หว่ามีช่องเดียวนะฮะ อ๋อมีหลายช่องอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใส่ตัวอื่นดีกว่า นี่ใส่ตัวแบกดีกว่าฮะโจมตีแบบว่าโจมตีหมู่ mechanic นะฮะอันนี้คือผู้ขับเหรอ อ๋อบวกผู้ขับเข้าไป จะเพิ่ม เอ ที เค เหมือนใส่ rune นะครับผมเนี่ย mechanic นะฮะ อันนี้อะไรวะ อันนี้ไม่ทราบว่าอะไรนะ อันนี้เป็นระบบธาตุนะฮะตามตามธาตุเลยเนาะ เออ เลเวลสี่สิบจึงเปิดปลดล็อกอันนี้ได้เนาะ skill ยังมี skill เดียวอยู่นะฮะ skill ไม่ตาย skill ทั้งหมด เกิด เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายห้ามเคลื่อนไหวสองรอบ นี่จะเป็น skill ให้อ่านนะผม อัพได้ไหม skill อัพได้ครับผม แต่ต้องใช้แผ่นชิปตรงนี้นะฮะอัพนี่ กับเงินนะผม ต่อมาเราทำตัวนี้ดีกว่านะครับผม อัพขั้นไม่ได้แล้ว อ๋อที่ผมไปอัพ skill ได้อาวุธอันเดียว mechanic อันนี้ธรรมดา ต่อสู้ รางวัล รับไป สองพันสามร้อย เพชรละเล่นแป๊บเดียวก็น่าจะ เปิดกระชาได้นะผม เวลาออนไลน์ไม่พอ มันมีแจกด้วยนะตามเวลาออนไลน์ของมันอะไรไม่รู้นะอันนี้เรือบรรทุก ยังใช้ไม่ได้ โอ้อัพแล้วยิงแรงมาก อันนี้ก็ฟันแรง เกี้ยงหายหมดโอ้ยไม่หายผม โอ้ยบวกเลือดเยอะพออัพแล้วบวกเลือดเยอะมาก เกจมานาขึ้นสีเหลืองข้างล่างนะจะใช้ท่าไม่ตายเนาะ อ่ะได้มาร้อยหนึ่งแล้ว ยังรับไม่ได้นะ เดี๋ยวเปิดระบบสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเปิดกระชาด้วยนะว่ามันเกลือไหม ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะผมเนาะ อ่ะ gameplay ก็จะเป็นแบบนี้เลยยังไงเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะช่อง mtogame นะช่องเล็กๆเนี่ย ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านด้วยนะมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะก็จะพยายามเอาเกมใหม่ๆมาแนะนำ อาจจะมีข่าวสารเกมเอา teaser มาให้ดูด้วยนะว่าเกมนี้ใกล้จะเข้าแล้วน่าจะมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เออแล้วก็เกมนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรยากครับผมเล่นง่ายๆภาษาไทยนะแนวตั้ง ก็แจกของก็พอสมควรนะฮะ เฮ้ยทำไมผมรับไอ้นี้ไม่ได้วะ ต้องเสร็จเสร็จเจ็ด quest หรือเปล่าเนี่ย นี่ห้า quest แล้ว ด่านสงครามออกรบมาฆ่าสี่อันไป คืออะไร ไม่คือไม่ได้วะ อ่ะ เดี๋ยวผ่านด่านนี้ไปเปิดกระชากันน่าจะเก็บเพชรพอแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็เพื่อนๆก็มาเล่นต่อสานต่อนะเปิดระบบเอาแล้วก็ น่าจะมีระบบอะไรเยอะแยะมากมายนะจะมีตัวกันดั้มอีกเยอะนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่า ไปดูสมุดภาพได้ไหมนะฮะว่ามีกันดั้มตัวไหนบ้างเนาะ นี่ผมก็ทำแค่สองตัวนะแบกไป สถานะต่างๆก็อยู่บนหัวมันเนาะ อันนี้รับไม่ได้วะ ด่านสงครามออกรบเมค่าสี่อัน แมวละเป็นเรือบรรทุกดีกว่า ก็อันเดียวเนี่ย <laughs> ทารบ ใช่ไหม เมค่าสี่อันเหรอ นี่เป็นอีเวนต์น่าจะแจกของนะผม อ๋อกดข้ามต้องเป็น วี พี สองถึงจะข้ามได้ เดี๋ยวดูว่าทำไม่ตาย ไม่ตายนะผม โอเคมีตัวนี้กวาดอยู่โอเคไอตัวนี้ตีแล้วแม่งฮิวได้ด้วยโคตรดีเลย มีดูมีการดูบัฟต่างๆด้วยนะ อ่าผ่านแล้วกวาดล้างได้นะผม reset ใช้เพชรกวาดล้างได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นด่าน อี เอ็กซ์ พี นะฮะยังไม่เปิด ด่านมีคานะฮะยังไม่เปิดเนาะ ถ้าทำครบมันจะแจกแจกของเนาะ arena จัดทีมป้องกันก่อนนะผม นี่ทีมนี้แหละป้องกัน ในรองเท้าลบ arena จะเป็นยังไงนะผม เอาเราเอาต่ำๆแล้วกันนะเราสู้เขาไม่ได้ ออกลบนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นทีมบอทแน่นอนนะจัดตัวละครแบบเนี้ย นี่น่าจะเป็น arena bot นะฮะถ้าเป็นคนน่าจะ จัดดีกว่าเราอีกนะ อ่าอันนี้ก็มี arena นะ ก็ให้เลือกของโอ้ arena แจกของเยอะอยู่ โอเคนะใครมาเล่นได้นะ arena แจกของเยอะอยู่แล้วก็ไปเปิดกระชากันดีกว่าเรา ต้องทำตามเงื่อนไขจึงจะได้เนาะ ด่านเมคาก็ยังไม่เปิดหรอกนะฮะไปที่ฐานก่อนนะฮะ มีศูนย์นั่นศูนย์นี่ขอพร บอกขอพรก็มีนะฮะนี่ หมุนอันนี้ฟรีนะฮะ รูเล็ตหาของ หาอาวุธนะฮะ มีจิ๊กซอว์ตัวละครให้ด้วยนะเนี่ย มีโรงงานกู้คืนนะมีโรงงานกู้คืนด้วย อ่ากู้คืนเลเวลอะเนาะอัพตัวไหนไปแล้วมีโรงงานกู้คืน มีโรงกาชา ตลาดมืดตลาดร้านค้านะผมเนาะ มีอะไรให้ซื้อ ticket นะฮะ refresh ได้นะฮะ อุปกรณ์สถานีวิจัยอุปกรณ์นะครับผม เอาอุปกรณ์มาครับมาผสมได้นะฮะ ไปเราไปเปิดโรงงานกาชาดีกว่านะครับผม ใช้เพชรสองร้อยนะสองเอ้ยสองพันเปิดนะครับผมเรามีสองพันห้า แล้วก็เปิดเลยครับผม เอาครับผมได้ตัวห้าดาวนะฮะตัวใหม่เว้ย Stargazer กันดั้มนะฮะตัวนี้ โอ้ไม่ธรรมดา skill ไม่ตายศัตรูแถวหน้าเกิด เอ ที เค damage สี่สิบหก และทำให้ ทำให้ mecha ฝ่ายตนฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ โอ้ ฟื้นฟู เอช พี ตามเลือด passive บวก เอ ที เค คิ โอ้โหดีว่ะตัวนี้ได้มาแล้วห้าดาว ได้มาอีกห้าดาวเฮ้ยมันไม่ได้ ไม่ได้ยากเลยเว้ย skill ท่าไม้ตายทั้งหมดนี่แรงด้วยนะ ทำให้เป้าหมายศัตรูใบ้ได้ด้วยนะฮะตัวนี้ โอ้โหค่อนข้างดีว่ะ มันออกไม่ยากเลยครับห้าดาวออกมาสองตัวเลยนะเดี๋ยวไปอัพก่อน นี่ ธาตุดินด้วยนะ ใส่อุปกรณ์ไป ตัวนี้อัพได้ไหม ไปลุย อันนี้เอาไป น่าจะเป็นแท้ง โอเคแค่นี้แหละ นี่ครับผม โอ้ยยิงทีอย่างแรง ผ่านไม่ตาย โอ้โหโจมตีหมู่โอ้โห อันนี้ดูดเลือดด้วย เห็นไหมบวกเลือดด้วยเห็นไหม บวกแรงกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะผม แจ่มเลยนะฮะ ได้สองตัวนี้มาแจ่มเลย พันหก หกร้อย อืมก็ไม่ถ้าไม่ตายไม่ค่อยแรงนะ แต่มีโอกาสติดสถานะใบ้ด้วย เอาแล้วครับประมาณนี้เลยนะฮะใครจะมาเล่นเกมนี้ก็มาเล่นได้นะฮะสโตร์ไทยนะฮะพิมพ์ชื่อเกมว่าทีมศึกไอรอนนะฮะ อ่า ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะฮะ ชื่อมันก็ไทยๆแบบนี้เลยนะ หาได้ในสโตร์ไทยง่ายๆแล้วก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ